นับถอยหลัง
倒计时
3
3、2。
คิดถึงฉันลูกสาวตระกูลเซินที่มีชื่อเสียง
想我堂堂沈氏集团千金，
แต่เพราะไม่สามารถมีลูกได้
却因为不能生育，
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใคร
至今还没有人继承我的亿万家产，
มาสืบทอดมรดกพันล้านของฉัน หุ่นยนต์จำลองเหล่านี้อยู่เป็นเพื่อนฉัน
靠这些仿真机器人陪着我。啊！
ที่บ้านจนเหลือแค่ไม้
只剩木头，
แม้แต่เงินซื้อชุดศพให้แม่ก็ไม่มี
连给娘买件寿衣的钱都没有。
ถ้าไม่ใช่แม่ที่ดื้อดึงจะซื้อไม้แดงจากตระกูลหลู่บ้านเราจะจนขนาดนี้ได้อย่างไร
要不陆家买，咱们家怎么会这么穷？
ไม้แดงอะไร เป็นไม้เนื้อประผิวสีแดง
是刷了漆的杂木，还有一些不值钱的花
ไม้พยอมที่ไม่คุ้มค่า แม่ถูกหลอก
娘就是被骗了。
เสียงดังจัง
好吵啊！
แม่ยื่นมือออกมา
娘伸手了。
กูแดน แม่ตายไปแล้ว
娘都已经死了，
ทำไมคุณถึงสามารถเล่นมุกแบบนี้ได้
你怎么能开这种玩笑？
พูดอะไรอยู่ใครตาย
说什么呢？谁死了？
แม่
娘。
แม่กลับมาเป็นอยู่ แม่
娘，娘，
คุณกลับมาเป็นอยู่
娘。
แม่
娘，
แม่คุณกลับมาเป็นอยู่
娘，你活了！
ฉันข้ามมิติ
我穿越了。
ระบบซูเปอร์มาร์เก็ตรอบด้านถูกเปิดใช้งานแล้วเจ้าของสามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรได้ตามใจผ่านจิตสำนึก
万能超市系统已激活，宿主可通过意志自由交换物资。
นิ้วทอง
还有金手指。
ของตระกูลต้าหู วันนี้เป็นวันสุดท้ายของกำหนดเวลาแล้ว
今天可是期限的最后一天了啊！
ถ้าชำระเงินไม่ได้อีก
上
ก็เอาลูกชายของพวกคุณมาชดใช้หนี้
就把你们家小子债。
ใครกล้าทำร้ายแม่ฉัน
谁敢动我娘？
你活了？
คุณยังมีชีวิตอยู่
哈！
เซินฮวาหา คุณแกล้งทำเป็นลึกลับเพื่อหลบหนี้ใช่ไหม ฉันบอกคุณนะ ถ้าวันนี้ไม่คืนเงิน
今天要是把钱还了，
ฉันจะเอาเหอกูแดน
我就把恶狗蛋拖去人家判债。
ไปส่งที่คนที่เก็บหนี้ คุณกล้าทำร้ายของฉันไหม
敢动我爹试试！
ฉัน สาวเซินจิ๋ว คุณดู ไม้แดงชุดนี้ นั่นเป็นของหายากนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่คนในหมู่บ้าน เราจะยอมให้คุณได้อย่างไร ถ้าคุณไม่สามารถรวบรวมเงินได้จริงๆ
你要是实在凑不够钱呢，也没关系，
ก็ไม่เป็นไร เราจะให้คุณยืมไปก่อน
我们先借你一些，
รอให้คุณขายของนี้
等你卖了这东西再还给我们，怎么样？
แล้วคืนให้เราจะเป็นอย่างไร คำนี้เป็นความจริงนะ แน่นอน
你小嫂子还能骗你不成？
คุณคิดว่าเซี่ยซาโอจือจะหลอกคุณได้เหรอ พี่สะใภ้
嫂子，
ขอร้องพวกคุณ
求求你们，
ขอขยายเวลาอีกสัก2-3 วันได้ไหม ของที่ไม่มีประโยชน์
没用的东西！
เจ้าของเดิมคนนี้ช่างโง่จริงๆ ถูกหลอกให้ซื้อไม้เนื้อผสมมามากมาย
被骗的一堆杂木钱
สัญญาทางการเป็นของปลอม จริงๆแล้วทิ้งขยะไว้ให้ฉัน ช่วยพาฉันลงไป
给我下去！
ตรวจพบของที่สามารถแลกเปลี่ยนได้
检测到可兑换物品桃木马，
ม้าไม้ท้อ มีค่าเป็นเงิน5 ตำลึง
价值5 两银子。
ขอให้ฉันกลับไปเอาเงินก่อน
容我回去取钱。
ระบบ
系统，
ยืนยันการแลกเปลี่ยน
确认兑换。
หมึกอะไรนะคงไม่คิดจะหนีนี่ใช่ไหมเงินกับของต้องชัดเจน
钱货两清，
พวกคุณต้องนับให้ชัดเจน
你们可得数清楚。
นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอถ้าคุณพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็คงดี
你说早这样不就成了吗？咱们两家何至于闹这么僵？
ทำไมเราถึงต้องมีปัญหากันขนาดนี้ แม่
你这银子哪来的？
เงินนี้มาจากไหน ตอนที่พ่อคุณยังอยู่
你爹在时
ฝังอยู่ใต้ต้นไม้เก่า
埋在老树下面的。
จีผิงจีอัน
季平、季安，
พวกคุณไปยกไม้ที่อยู่ข้างในออกมา
你们去把木料抬出来。
จีหนิงเก็บสิ่งนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็
季宁，把那收拾了。还有啊，
ถอดเสื้อผ้าทำบุญของพวกคุณออกให้หมด
把你们的孝服全都脱掉，
โชคร้ายจริงๆดีถ้าพวกคุณกล้าใช้ไม้ปลอมหลอกฉัน
晦气死了。既然你们敢用假木头坑我，
ก็อย่าโทษที่ฉันจะตอบแทนด้วยวิธีเดียวกัน
就别怪我还你。哼，
ไม้เนื้อประผิวสีแดง
红漆刷的杂木
ยังกล้าแอบอ้างว่าเป็นไม้แดงแม่
也敢冒充红木？
娘，
ไม้พวกนี้ยังขายได้ไหม
这些木头还能卖出去吗？
พวกคุณทั้งหมดมาที่นี่
你们都过来。
พวกคุณแบ่งตามความแข็งของไม้แข็งใช้ทำเก้าอี้โยก
你们按木料硬度分类，硬的做摇椅，
อ่อนใช้แกะสลักของแขวน
软的要挂件。
แม่เศษไม้แบบนี้ทำอะไรได้บ้าง
娘，这种边角料能干啥？
ตรวจพบวัสดุที่สามารถได้
检测到可加工材料，建议制作事事如意挂件。
แนะนำให้ทำของแขวนรูปส้ม ของชิ้นเล็กสามารถแลกได้1 หรือ2 เงิน
就能换1两银子，
ไม่เลวไม่เลว
不错不错哦。照着这个雕，保准能卖钱。
แกตามนี้ รับรองว่าจะขายได้พ่อไม่เคยสอนแบบนี้เลย
教过这种样式。
พ่อของเธอจากไปเร็ว
你爹走得早，
แค่บอกความคิดนี้กับฉัน
只是跟我说过这个想法，还没来得及教。
ยังไม่มีโอกาสสอน แม่
娘，你们刚从鬼门关走一趟，一定饿了。
ท่านเพิ่งกลับมาจากประตูผี คงหิวมากใช่ไหมฉันกับซิ่วซิ่วจะไปทำอาหารให้ท่านไม่
我跟秀秀
啊，不用。
ต้อง ไปไปไปเป็นเด็กที่กตัญญูจริงๆ
真是个孝顺的孩子。
เมื่อฟ้าลิขิตให้ฉันเป็นแม่โดยไม่เจ็บปวด
既然老天让我无痛当妈，有四个好大儿，
มีลูกชายดีๆ4 คน งั้นฉันจะดูแลพวกเขาให้ดี
那我就好好对他们吧。
แม่
娘，
นี่คือข้าวต้มผักป่าที่ลูกสะใภ้ทำให้ท่าน
这是儿媳路过野菜我用来烧油的。
ที่ราดน้ำมันงา
呸！
ทำไมถึงมีกลิ่นแปลกๆ
怎么一股怪味啊！
ทั้งหมดเป็นความผิดของลูกสะใภ้เป็นความผิดของลูกสะใภ้ทั้งหมด แม่ นี่ไม่ใช่ความผิดของซิ่วซิ่วที่บ้านไม่มีอาหารเหลือเลย แม่ ฉันจะไปที่ภูเขาในตอนบ่าย ดูว่าจะจับกระต่ายป่าได้ไหม ท่านอย่าโกรธเลย พวกคุณลุกขึ้นมาเถอะ
你们都起来！
ของที่ขาดทุนของที่ขาดทุน แล้วคุณล่ะ คุณแม่ท้อง วันๆกินแต่ข้าวเปล่า ไม่ทำงาน เจ้าของเดิมทำกรรมไว้มากแค่ไหน
造了多少孽？
ถ้าไม่ใช่เพราะเธอเอาเงิน
把钱都拿去跟陆家买杂木，这些孩子何至于
ไปซื้อไม้กับตระกูลหลู เด็กพวกนี้ ทำไมถึงต้องใช้ชีวิตอย่างน่าสงสารขนาดนี้ ลุกขึ้นมาเถอะ
都起来！
ลุกขึ้นมาเถอะ แม่ยังซ่อนสมบัติไว้อยู่นะ อะไรนะ นี่คือไข่ นี่มันคือไข่จริงๆ ไข่มีรสชาติเป็นยังไงนะ
鸡蛋是什么味道啊？
ฉันอยากลองชิมจัง
我好想尝尝。
แม่ ไข่นี่มาจากไหนกัน
是从哪儿来的？
โอ้
哦，
ไม่รู้ว่าไก่ป่าตัวไหน
不知道哪只野鸡下在咱们家后房的，
มันไข่ไว้ที่หลังบ้านเรา ฉันก็เลยเก็บมา
我就捡了。
นี่ ลุกขึ้นมา
起来，
ลุกขึ้นมา
起来！秀秀，
ซิ่วๆไปทำซุปไข่หน่อย
你去做个蛋汤。季平，
จีผิง นี่คือเงินที่พ่อของเธอฝังไว้ตอนมีชีวิตเธอไปหั่นเนื้อกลับมา
这是你爹生前埋的银子，你去剁条肉再买些米。
แล้วไปซื้อข้าวมาอีก ดี ทำไมไม่มานั่งที่โต๊ะกินข้าวกัน
怎么都不上桌吃饭，
ยืนทำไมอยู่
站着干嘛？
ถ้าจะแต่งงานให้ลูกสาวฉันยังสามารถรับสินสอดได้ เลี้ยงพวกคุณที่มีความสามารถได้ แม่ยังต้องจ่ายเงินเพื่อแต่งงาน ใครอนุญาตให้พวกคุณนั่งที่โต๊ะ ให้พวกคุณนั่งคุกเข่ากิน เจ้าของเดิมขุดหลุมให้ฉันไว้กี่หลุมกันแน่ ทุกคนให้มานั่งลง ใครยืนอยู่
谁在站着？
วันนี้อย่าหวังว่าจะได้กินเนื้อ
今天别想吃肉。
นั่งลงเร็ว มา
来，
เธอกำลังตั้งครรภ์
怀着身子，
กินให้มากๆ แม่ เป็นความผิดของฉันทั้งหมด
都是我的错，
ฉันไม่ควรกินของดีแบบนี้
不应该吃这么好的东西。
แม่ พี่สะใภ้ยังตั้งครรภ์อยู่เลย ถ้าจะตีก็ตีฉันเถอะ แม่ ขอให้คุณปล่อยพี่สะใภ้เถอะ ทุกคนให้ลุกขึ้น
都给我起来！
ฉันแค่เห็นว่าเธอกำลังตั้งครรภ์
我那是看他怀着身子，想让他多吃点儿。
อยากให้เธอกินให้มากขึ้น ใครยังคุกเข่าอยู่
谁在跪着？
ฉันจะเอาเนื้อไปให้หมากิน ลุกขึ้นขึ้น รีบลุกขึ้น กินผัก กินกิน
吃，吃吃吃，啊！
เออเกอทำไมแม่ถึงไม่เหมือนเดิม มีเนื้อให้กินยังไม่สามารถปิดปากคุณได้ แม่กำลังมองอยู่ โอ้ ชั่วขณะหนึ่ง กลัวว่าจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเจ้าของเดิมไม่ได้ ในใจของเด็กๆ
心中的形象了。
ระบบยืนยันการแลกเปลี่ยน ว้าว แค่ไม้แกะสลักไม่กี่ชิ้นก็สามารถแลกเปลี่ยนเงิน silver 20 ตำลึง นี่ใครกล้าจะเชื่อ จีผิง ที่ดินดี6 เอเคอร์ที่พ่อทิ้งไว้ ถูกแม่เอาไปแลกกับตระกูลหลู่แลกเป็นที่ดินทราย12 เอเคอร์ ดูเหมือนบ้านเราจะไม่มีอาหารกินแล้ว จะทำยังไงดี แม่เคยงงงวย ตอนนี้ เจ้าของเดิมนี่สมองโดนลาเตะจริงๆ กล้าถึงขนาดเอาที่ดีไปแลกกับที่ทราย ยังดีที่ฉันมาได้ ระบบแลกเมล็ดแตงโมให้ฉัน จีผิง มานี่ เธอไปทำความสะอาดที่ทรายให้หน่อย แม่มีแผน ใช่ นี่คือสิ่งที่ฉันเคย แลกเมล็ดแตงโมจากแคว้นตะวันตก เธอเอามันไปปลูกในที่ทราย แม่ ที่ทรายไร้สารอาหาร กลัวว่าจะปลูกไม่ขึ้น ให้เธอไปก็ไปเถอะ มีเรื่องมากมายทำไม ไป ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันจะขึ้นเขาไปขุดผักป่า ห้ามตามมานะ ตรวจพบผักชะอมธรรมชาติไม่มีสารพิษ สามารถแลกได้100 เหรียญ จะแลกไหม ใช่ เด็กๆกำลังเติบโต ต้องซื้อไข่มาให้พวกเขาเสริมอาหาร โหย สาวเซินจิ๋ว ไข่นี่มาจากไหนเหรอ นี่คือไข่ที่ฉันเก็บได้บนเขา ไข่ไก่ป่าที่เก็บได้ ไก่ป่าบนเขาเป็นมนุษย์ได้แล้วเหรอ ยังมีไข่ให้เธอเก็บอีกนะ คงไม่ใช่ ขโมยมาจากบ้านไหนล่ะ ใส่ร้ายคนอื่นโดยไม่มีหลักฐาน ตามกฎหมายควรลงโทษด้วยการตี คุณป้าซีอยากลองดู ดูท่าทางของเธอนี่เหมือนสุนัขจิ้งจอกเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ผู้ชายป่าให้เธอเหรอ บ้า โอ้ยคำพูดของคุณป้านี้ ฉันก็ถือว่าคุณชมฉันแล้วกัน เพราะฉันไม่เหมือนคุณที่แก่แล้ว แม้แต่สามีของตัวเองยังรังเกียจเลย อะ อ้า โอ้ย คุณป้าอายุมากแล้ว เดินต้องระวังหน่อยนะ คนต่ำต้อย รอฉันก่อนนะ แม่ ในตะกร้ามีอะไรเหรอ แม่ นี่คือ นี่คือไข่ที่ฉันเก็บได้บนเขา ไข่ไก่ป่าที่เก็บได้ ซิ่วซิ่ว เดี๋ยวเธอไปตีไข่ให้หน่อย ทำซุปไข่สักหน่อย แล้วนึ่งขนมไข่ตุ๋นอีกสักถ้วย แม่ ไข่เหล่านี้ ทั้งหมดนี้เป็นของที่ให้เรากิน ทำไม ฉันพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เออเกอ แม่เป็นอะไรไปหรือเปล่า เบาๆหน่อย เดี๋ยวแม่ได้ยิน เธอแม้แต่เปลือกไข่ก็ยังไม่ได้กิน แม่ ตอนนี้ข้างนอกคน แม้แต่ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ของไม้ที่บ้านเรา ขายให้ใครไปแล้ว พ่อเธอในช่วงชีวิตก็เป็นช่างไม้ที่ดีที่สุดในหมู่บ้านเหอหลาน ช่างไม้ที่มีฝีมือดีที่สุด เขาทิ้งทางให้ฉัน เดี๋ยวพวกเธอกินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้ว ให้พวกเธอทำของตกแต่งชิ้นเล็กๆ แม่ มีคนบอกว่าที่ปากทางหมู่บ้าน เห็นเธอกับตระกูลเซี่ยทะเลาะกัน เธอคงไม่อยากจะทำธุรกิจกับบ้านพวกเขาใช่ไหม พวกเธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันทะเลาะกับเซี่ยอยู่เจียว เพราะว่าเธอใส่ร้ายว่าฉันขโมยไข่